สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำ ยางนะครับ ว่ารถเวสป้ารุ่นเก่าเรานะครับ จะใส่ยางอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจาก อันนี้เป็นยาง standard นะครับ ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นยางขนาด 3.50 นะครับ 10 นิ้วนะแล้วก็จะมีใส่ขอบขาวนะครับ ตัวนี้ ขอบกับยางมันจะคนละอันกันนะครับ ถ้าใครชอบแนวคลาสสิกก็จะเป็นยางแบบนี้กับกระทะเดิมนะครับ กระทะล้อเดิม ลายยางก็จะเป็นลายแบบลายคลาสสิกนะครับ แบบนี้ ถ้าไม่มีขอบขาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือแก้มยางก็จะสูงหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือแบบเดิมนะครับ หาซื้อได้ง่าย ราคาก็ หลักร้อยนะครับ ส่วนยางตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นยางลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ ขนาดไซส์จะเป็น 80/90 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางขนาดเล็กสุดที่ ล้อ 10 นิ้วนะครับ จะใส่ได้นะครับ ส่วนกระทะล้อตัวนี้จะเป็นกระทะ ล้อ tubeless นะครับ ก็คือว่าไม่ต้องใช้ยางในก็ได้นะครับ เหมือนของรถยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นของจีนนะครับ สั่งมา จาก Lazada นะครับ ของจีนก็คุณภาพก็ใช้ได้นะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ ราคาถูก ยางพวกนี้ก็จะเป็นยาง tubeless นะครับ ก็คือ ใช้ยางในก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าใส่กับกระทะล้อเดิมแบบนี้ก็คือต้องใช้ยางใน แต่ถ้าใช้เป็น วงล้อแบบนี้นะครับ tubeless ก็คือ ใส่แต่ยางนอกอย่างเดียวนะครับ ส่วนคุณสมบัติคุณภาพของมันก็ ดีตรงที่ ไม่ต้องเติมลมบ่อยนะครับ ลมไม่ค่อยซึมง่ายนะครับ แต่ตัวนี้นี่ก็คือประมาณ 2 สัปดาห์ก็ต้องได้สูบลมแล้ว แต่ถ้าเป็น tubeless นะครับ ก็คือว่าใช้ได้นานนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับ ถึงจะเริ่มรู้สึกว่ามันอ่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยเติมลมเข้าไปนะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ จะเป็น ไซส์นะครับ ก็คือ 100/80 นะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ แก้มยางก็จะเตี้ยลงมาหน่อยนะครับ ใช้กับ ล้อ tubeless เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นลาย ยางแบบซิ่งๆหน่อยนะครับ ล้อหน้าจะเป็นไซส์ 100/80 นะครับ หน้ายางก็จะกว้างนะครับก็ช่วยให้เวลาเราขับ เร็วๆหน่อยนะครับก็คือ หน้ามันจะไม่ไวนะครับมันรถจะไม่ส่าย นะครับเกาะถนนก็ดีเยี่ยมนะครับ แบรนด์ยางก็น่าจะเป็นแบรนด์ ของไทยนะครับ เป็นยางไทย แต่ว่าคุณภาพใช้ได้ครับคุณภาพเยี่ยมเลยนะครับส่วนล้อหลังก็จะเป็น ยางขนาด120นะครับ 120/70 แล้วก็10 นิ้วนะครับ ล้อหลังก็จะกว้าง กว่าล้อหน้านะครับหน้ายาง แล้วก็ ใครที่จะใส่ยางไซส์นี้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า ใส่ยากมากนะครับก็คือต้องถอดจานเบรกถอดเบรกออกนะครับ ถึงจะใส่เข้าไปได้มันจะไม่เหมือนล้อ standard นะครับก็คือ ถอดแต่ล้อออก อย่างเดียวนะครับก็ใส่เลยแต่อันนี้มันก็คือถอดทั้งจานเบรกแล้วก็ถอดผ้าเบรกข้างในออกนะครับใครมีแผ่นกันฝุ่นเบรกหลังนะครับก็ต้องได้ถอดออกด้วยนะครับถึงจะใส่เข้าไปได้ แต่ว่าใส่เข้าไปแล้วโดยรวมก็ซิ่งครับ ใครชอบ แบบนี้ทรงนี้ก็แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพรวม ของรถกันนะครับว่า ใส่ยาง ซิ่งแบบนี้นะครับ มันจะออกมายังไงแต่บอกไว้ก่อนนะครับสมรรถนะการขับขี่นะครับดีเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าใส่ยางเดิมถ้าเวลายางเดิมมันอ่อนนะครับ จะรู้สึกว่าแก้มยางมันจะส่าย ไปมานะครับเวลาเราขับขี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นยาง tubeless แบบนี้ก็คือว่า แก้มยางมันจะแข็งนะครับทำให้การทรงตัวรถเรานี่ดีเยี่ยมนะครับถ้าขับเร็ว ถือว่าโอเคครับใครชอบแนวนี้ก็ ไปทดลองได้ดูนะครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ